你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เหล่าชื่อขวัญนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง ต้าเสี่ยว ใหญ่เล็ก ต้า ต้า ใหญ่ เสี่ยว เสี่ยว เล็ก 接下来就是写写汉字 ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเขียนตัวอักษรภาษาจีนนะคะเด็กๆ เหล่าชื่อจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการเขียนตัวอักษรภาษาจีนที่ถูกต้อง เดี๋ยวให้เด็กๆยกนิ้วขึ้นมาแล้วลากตามเหล่าชื่อด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ต้า ต้า ใหญ่ เสี่ยว เสี่ยว เล็ก ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเปรียบเทียบขนาดของภาพ ขีดเครื่องหมายถูกหน้าภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และขีดเครื่องหมายกากบาทหน้าภาพที่มีขนาดเล็กที่สุด เดี๋ยวเราชื่อจะพูดเป็นภาษาจีนนะคะ ถ้าเราชื่อพูดว่า ต้า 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 แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไปดูสิคะว่ารูปไหนที่ใหญ่ที่สุด เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกที่หน้ารูปที่ใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเราชื่อพูดว่าเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเล็กใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไปดูว่ารูปไหนที่เล็กที่สุด เด็กๆก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกที่รูปที่ ต้า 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 รูปใดเอ่ย รูปดอกไม้ดอกไหนคะ ดอกที่ใหญ่ที่สุด ดอกที่สองนะคะ ดอกตรงกลาง เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทหน้ารูปภาพที่เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเล็ก เด็กๆก็ไปดูสิคะว่าดอกไม้ดอกไหนที่เล็กที่สุด ดอกที่สามนะคะ เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต้า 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 เด็กๆไปทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ รูปไหนที่ ต้า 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 รูปที่สามนะคะ พี่หมีตัวที่โตที่สุด เด็กๆทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อไป เสี่ยว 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 รูปไหนคะเด็กๆ ที่เสี่ยว เสี่ยว เสี่ยว ทำเครื่องหมายกากบาทเลยค่ะ เฉลยนะคะ รูปที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆวงกลมเลือกรูปที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กตรงกับคำภาษาจีนที่กำหนดให้ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม ให้เด็กๆสังเกตลูกศรแล้วก็ชี้ไปที่ตัวภาษาจีนตัวสีแดงในวงกลมสีเหลืองนะคะ เหล่าชื่อจะอ่านตัวภาษาจีนตัวนี้ให้เด็กๆฟัง แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆไปวงกลมที่รูปภาพนะคะ คำนี้อ่านว่า ต้า ต้า แปลว่าอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เรามาดูกันที่เสื้อเลยนะคะ เด็กๆเห็นเสื้อไหมคะ มีเสื้ออยู่สี่ตัว มีตัวเล็กบ้าง ตัวใหญ่บ้าง เด็กๆก็ดูนะคะว่าเสื้อตัวไหนที่ใหญ่ที่สุด เด็กๆก็วงกลมเสื้อตัวนั้นนะคะ ทำไปพร้อมกับเราชื่อเลยนะคะ เสื้อตัวที่สามใช่ไหมคะ ตัวที่ใหญ่ๆอะค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลย ต่อไป เรามาดูที่ต้นไม้นะคะ มีสองต้น มีต้นเล็กกับต้นใหญ่ เด็กๆต้องวงกลมต้นเล็กหรือต้นใหญ่คะ เมื่อกี้เราซื้อบอกให้ฟังแล้วว่าตัวภาษาจีนตัวนั้นแปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมต้นใหญ่ต่อไปมาดูที่พี่เป็ด เด็กๆดูสิคะว่าพี่เป็ดตัวไหนที่ใหญ่ที่สุดเลย วงกลมตามเหล่าซื้อเลยค่ะ ต่อไปมาดูที่ดอกไม้ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ดอกไหนที่ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่มากๆเลย วงกลมพร้อมเหล่าซื้อเลยค่ะ ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ เราชื่อจะอ่านตัวภาษาจีนให้ฟัง ที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง คำนี้อ่านว่าเสี่ยว เสี่ยว แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าเล็กใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไปดูสิคะว่ารูปไหนที่เล็กบ้าง เรามาเริ่มกันที่จรวดเลยค่ะ มีจรวดอยู่สองลำ เด็กๆดูสิคะว่าลำไหนที่เล็ก วงกลมไปพร้อมกับเราชื่อเลยนะคะ อ้าว ต่อไป เด็กๆมาดูที่ดาวเสาร์มีวงแหวนล้อมรอบ เด็กๆดูสิคะว่าดาวเสาร์ดวงไหนที่เล็ก วงกลมเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูนักบินอวกาศ เด็กๆดูสิคะนักบินอวกาศคนไหนที่ตัวเล็ก วงกลมพร้อมกับเราซื้อเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะคะ เราชื่อมีตัวอย่างให้แล้วในคลิปนะคะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ เราชื่อฝากให้เด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใจเจียน